สวัสดีค่ะ ทุกท่านคะนี่คือบัวหิมะค่ะ รสชาติหวานกรอบอร่อย แถมยังมีสรรพคุณเยอะด้วยนะคะ มาดูกันค่ะว่ามีสรรพคุณอะไรบ้าง บัวหิมะคือพืชตระกูลทานตะวันค่ะ มีลักษณะคล้ายแมนเทศเลยนะคะ สรรพคุณของบัวหิมะ 1เลย ช่วยลดน้ำหนัก 2 ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลได้ด้วยค่ะ 3 ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด 4 ลดความเสี่ยงโรคหัวใจและโรคความดัน 5 ต้านมะเร็ง 6 ป้องกันไขมันพอกตับ 7 กระตุ้นระบบขับถ่ายลดอาการท้องผูก อีกทั้งยังเป็นพืชที่อุดมไปด้วยแร่ธาตุและวิตามิน มีสารอนุมูลอิสระสูง ที่จะช่วยปกป้องเซลล์ในร่างกายจากโรคมะเร็ง ประโยชน์ของบัวหิมะมากมายถึงเพียงนี้ ห้ามพลาดเลยนะคะ ต้องหามากินด่วนแล้วค่ะ